แคปเลยอ่า
แคปเลยอะขออนุญาตแคปหน่อย เราต้องให้เครื่องคนอื่นแคปพี่ เราจะได้แบบว่า
เดี๋ยวโอเค
พี่โชว์ผิวหน่อยให้แนนแคปขอโทษทีค่ะสองข้าง อ่า
ไม่เห็นหน้าเหรอ
โอเคค่ะ
โอเค
พี่แนนเห็นแยกแล้วปะ
ว้าย
เราอยู่ไหน
มันมัน
มีคนกด
มีคนแอบกด
ช่วยพี่ด้วยวันนี้
มีคนกดเพิ่ม
เกินในตอนที่เรากำลังนั่งแคปหน้าจอมีคนกดเกิน
พอฉันไม่ให้แล้ว ไม่ให้แล้วไม่ไม่
ให้เขาตาไหนไหนก็ไหนไหน
ให้ยังในเมื่อเลขสวยเราก็ปรับราคาให้ เลขสวยก็ให้มันอยู่เก้าเก้าเก้าบวกนั้นไป ใครมาทีหลัง พี่แนน iPad ค้างพี่แนนปรับราคาหน่อย ใครมาทีหลัง พี่แนนใส่ราคาไปร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบสำหรับคนมาทีหลัง อ่ะนับสิบนับสิบถอยหลังนะสิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลาค่ะ ขอบคุณที่กดกันเก้าร้อยเก้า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 ฮอตเลยนะใครอยากได้ชายิวสองกล่อง
พี่รู้ว่าแต่เนี่ย
เจ็ดรอ
จากเก่า
สุดๆอ่ะ
อืม
อ่ะปรับราคาเรียบร้อยเอานางออกไปตัวใหม่เข้ามา
วิตามินมาจาก
วิตามินเข้มข้นรอยแตกลายผิวเผิงทุกอย่างทาหลังอาบน้ำเช้าเย็นเป็นประจำอย่างต่อเนื่องปกติเราขายที่
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
สี่ร้อยเก้าสิบ
อันนี้บอกเลยว่าร้านอื่นอันแปดร้อยเก้าสิบถึงอยู่แล้ว
อืม แต่ไม่จ้ะเราไม่ขายสี่ร้อยเก้าสิบเราขาย
สามร้อยเก้าสิบ
มันค้างเนี่ยวันนี้มันใช้งานเยอะมาก
สองร้อยเก้าสิบ
แบตจะหมดด้วย
พี่จ้าตันอยู่ดิ
เท่าไหร่ดีอะ ราคาสังคม
จัด
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าเหรอพี่
ร้อยเก้า
พี่นุกแรงมากอ่ะ
ถ้าร้อยเก้ามันจะแตะเก้าเก้าเก้าแบบ tone up ปะ
เอารับปากไหมว่าถ้าได้ร้อยเก้าสิบจะทำให้แตก เก้าเก้าเก้า โอเคไหม มันดีมาก
แน่นอนวิตามินเจนนี่นะจะให้เสียชื่อได้ยังไงก่อน
เอาไหม
ทาได้ทั้งตัวขาแขนรักแร้พุงเอยอะไรเอยท้องลายเอยขาลายตรวจลาย
ร้อยห้าสิบไม่ไหวเนาะ
ร้อยห้าสิบไม่ไหวขอสิบบาท
เจนขึ้นตะกร้าแล้วเหรอ
ยังค่ะขอสิบบาท เอาไปร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบเลยเหรอ
พี่จากสี่ร้อยเก้าสิบให้แค่ร้อยหกสิบ รีบจิ้มรีบกด
คุณจะต้อง
พี่แนนแก้ไขราคาเลย
แก้แล้ว
มาแล้ว จิ้มค่ะ
ร้อยหกสิบ ให้ได้ครบเก้าเก้าเก้าเหมือนรอบก่อนไปเลย
เล่นใหญ่เลยนะ สวัสดีค่ะคุณลูก ทำไมตุ้ยตุ้ยแบบนั้นนะลูก
ฮะ
จิ้มเลยค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ
โอ้ยเขาได้ร้อยสิบบาท
สี่ร้อยเก้าสิบไม่ต้องจ่าย
แล้วเมื่อกี้ใส่ไปห้าทุ่มครึ่ง ไปเล่นเกมเหรอคะ เอ้า